สวัสดีครับผมอยู่ผมเทพอีทคนดีคนเดิมนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิว deck ใหม่นะครับนะ ซึ่งเป็น deck นะครับที่มีชื่อว่า ระเบียบวาทศิลป์นะครับ อ่า ขออนุญาตเอาลงก่อนนะครับ นะ deck นี้นะครับ key หลักสำคัญสำคัญเลยก็คือเพลิออดนะครับ นะ มอบสองพลังต่อสู้ให้กับการ์ด ที่ไม่มีความสามารถคุณนะครับ ซึ่งการ์ดที่มีความสามารถที่ผมมาเนี่ย นะครับ ก็จะมีเยอะเลยนะครับ อย่างช็อกเกอร์นะครับ ไซคอบนะครับ อ่ารวมไปถึงบรูดนะครับ ซึ่งจะเสกบูดลิงมา ซึ่งก็ไม่มีความสามารถนะครับ มิตตี้ไนท์นะครับ ก็ไม่มีความสามารถนะครับ The Hood เสกเป็นเดมอนก็ไม่มีความสามารถนะครับ แล้วก็สวิเกอร์นะครับจำเป็นต้องเอามากระลอกก็ไม่มีความสามารถ นะครับ และ ขาดไม่ได้ก็คือมิททีครับ อ่าหากการ์ดสุดท้ายที่ลงก่อนหน้านี้มีความสามารถต่อเนื่อง การ์ดนี้จะมีความสามารถนั้นด้วยนะครับ ถ้าเราลงไพริออตทงเทิร์นหกนะครับ เราก็ลงมิททีต่อเลยนะครับ หรือในกรณีว่าโดนไพริออตไม่มีก็จะเป็นคาซาก็ได้ การ์ดที่ใช้หนึ่ง Energy จะได้รับบวกหนึ่งนะครับ ซึ่งหนึ่ง Energy ก็จะมี นะครับ ถ้าจริงๆถ้าลงหมดก็คือหกใบนะครับ The Hood สอง มี The Hood กับ Demon นะครับ Sweet Girl ที่มีร้อยสองตัวเป็นสามเป็นห้าแล้วก็มีที่ไนท์หนึ่งเป็นหก หรืออาจจะเป็น Blue Marvel นะครับ การ์ดอื่นของคุณบวกหนึ่งพลังต่อสู้ทุกใบนะครับ ไม่มีทุกใบหรอก แต่ผมพูดอย่างทุกใบนะครับ และค่อนข้างพลิกเกมได้ง่ายนะครับ นะ combo เราจะประมาณนี้นะครับผม ส่วนกู๊ดเนี่ยเอาไว้ดักนะครับ สี่ ห้า หก Energy ไม่สามารถลงที่นี่ได้นะครับ นอกจากนะครับ สมมุติเราลงกู๊ดไปนะครับ ถ้าเป็นผมเลยคือลงบูดทีเดียวจบนะครับ อ่า พอจะเห็น combo แล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมกันแล้วกดไลค์คลิปนี้ถึงห้าไลค์แล้วไปดูเลยครับผม ไป โอเคครับ เราจะมารีวิวสามตานะครับ ก็คือว่า deck นี้นะครับทำไมถึงตั้งนะครับ ไปสามารถดูได้ที่ Joker Family ไม่พูดนะ ไม่พูดเลย สนามแรกก็เป็นพิษเป็นภัยกันแล้วนะครับผมนะ เลซูเกียส่วนใหญ่ไม่ค่อยลงนะครับ แต่ผมจะลงเพราะว่าถ้าแพริออตมายังไงก็ได้ buff อยู่แล้ว นะ อย่างมิทีสนี่ก็เป็นตัวสำคัญเลย อุกอาจเลยสนามแรก โอเคครับ เราจะลง ช็อกเกอร์เพื่อเอาหินมานะฮะ กับไซคอป ไซคอปดูว่าจะเล่นสองสนามดีวะ หนึ่งกับสาม โหลดอย่างนี้ โอเค ลงเดอะฮูดไปแล้วก็มิตตี้ไนท์นะครับ ให้เดอะฮูดทำลายไปลบแค่ลบสอง โอ้โห แล้วมันลงแรคคูนด้วยไอ้ประเด็นแม่นยังวะ เสียไปดีมอนนะครับ โป้ แล้วขวาเราก็จะเล่นเต็มกำลังนะครับ ตอนนี้คีย์หลักยังไม่มานะครับ นั่นคือ แพทริออต โอ้โห อันนี้เล่นยาก เพราะมันสลับพื้นที่ เรียบร้อย สฟิกเกิลครับ โอ้โห แม่ง ดักทางกูแล้วเนี่ย กาโมล่าหรือเปล่า น่าจะมูมาเวลสภาพอย่างเงี้ย โป้ง บุ๊บ แอโร่ครับ อ๋อ เพื่อ <laughs> เพื่ออะไร เราจะเล่นมิดทีสนะครับ สวิกเกิลด้วยนี่ เราจะโยกอย่างนี้ดีกว่า ให้โยกทางซ้ายแล้วเอาหินมา อ่า คอมโบก็คือว่าเราจะเอามิดทีสก๊อปปูมาเวลใช่ไหม เราก็นี่โยกซ้าย มันลงไม่ค่อยได้แล้วอะ ถ้าเป็นคาซา คาซาจะบวกหนึ่งใช่ไหม ก็พอมีโอกาสว่ะ เฮ้ย หรือว่าจะเล่นคาซาดี ไม่ได้อะ ผมว่าไม่ได้เลย มันสี่ energy เอ้ย คาซาก็คาซาครับ มา สวิกเกิล แล้วก็หิน ไป เอ็กเจนเทสเว้ย เอ็กเจนเทสหรือวะ กูยังไม่มั่นใจเลย เสกไป ฟึบ เป็นสาม ฟึบ เป็นสอง ไวท์ไทเกอร์ เสก เรียบร้อย ชนะครับ <laughs> จริงๆถ้าลงบูมมาเวลก็มีค่าเท่ากัน แต่ว่า เออเอามิทิกับบูมมาเวลก็มีค่าเท่ากัน แต่ผมกลัวเป็นตัว พลังต่อสู้สูงๆ ผมไม่กล้าเล่นสแนปนะ นี่ครับ เด็กระเบียบครับ ระเบียบวาทศิลป์ต้องเล่นเป็นระเบียบ เป็นแผนเป็นจัดการนะครับ หากเราไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองโอกาสแพ้สูงมากนะครับ มาครับ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเล็กไหนยังไม่รีวิว เด็กมูฟก็รีวิวไปแล้วนะ ตอนนี้ที่เหลือก็คือเล็กปานอุเรไลกับ เด็ก เด็กอะไรวะ เด็ก เด็ก เด็กปานอุเรไลกับเด็กอะไรวะ อ๋อ เด็กต่อยร้อยดื่มนะฮะ เอาละครับ เล่นกูแล้วไงเฮีย เอาแล้ว สกอร์เปียนเล่นกูแล้ว โอเค แพริออตมาวะ พอเล่นได้ นะ ค่อนข้างพอเล่นได้เลยแหละ ประเด็นก็คือสนามขวาเราเล่นไม่ได้เลย เพราะไม่มีการ์ดที่ใช้หก Energy นะฮะ นอกจากว่าเราต้องมีสฟิกเกิลจริงๆอ่ะ ถึงจะเล่นได้นะ มันสลับพื้นที่ในกรณีเนี้ย ถ้าให้ภาษาพันเดอร์มาทางซ้ายได้ คือชนะแหละ แค่นั้นเลย นะ สวย เอาวะ โอ้โห รอดตาย เฮีย กูทำไปได้ไง กูทำไปได้ไงก่อน ไม่ทราบ Rescue ครับ ต่อไปนี้แหละ เราจะได้เห็นคอมโบที่เฮี้ยนที่สุดในจักรวาลครับ เดวิด โอ้โห ไม่ต้องเล่นสนามนี้แล้ว โอ้โห มีสวิกเกอร์ให้กูมาเล่นเป็นของของแถมหรือไง แพริออตนะครับ ขออนุญาต snap ด้วยบอกเลย ถ้ามีหก Energy ลงมา ลงมาสู้สนามมานะครับ แพริออตลงก่อนนะครับ แล้วมีทิกกอปแพริออตนะ ส่วนเล็กคิวก็จะได้บวกห้าพลังเป็นแปดนะครับ เอาละครับ แมกนิโตครับ ย้ายบูท ไม่มีปัญหาครับผม เพราะว่า เราก็จะโดนบัฟสนามนี้ด้วย เป็นไง โถ ความคิด โถ บึ๊บ ชนะครับ โถ คือ คือภาวนามากเลย ให้ปราสาทพันดอมจากขวามาอยู่ซ้าย และมันอยู่จริงๆอ่ะ โอ้โห ดีนะเขาไม่ลงอันนี้ เขาเข้าลงกลางเขาสามารถรับ damage ได้จริง นะฮะ มาครับตาสุดท้ายนะครับ นะตื่นเช้ามาก็ดวงดีซะแล้วนะครับผมนะ <laughs> ทีสองแรดนะครับ โมโจเวิร์ดว่ะ เดี๋ยวเราลงสวิตเกอร์ไว้ทางขวาเลยนะ ลงกระจายความเสี่ยงนะ เพื่อมันออกไพริออตอะไรอย่างงี้นะฮะ ต่อไปก็ลงกู๊ดครับ อืม ส่งซ้ายเลยนะ โอ้อาร่าวะเหี้ยชิบหายแล้ว ปื๊ด เดดพูล โอ้ระบบระบายน้ำ อืมลงบูบด้วยขวาเลย ขำๆครับ ให้มันยังไงก็ก็ต้องได้บัฟอยู่แล้วแหละโนวาเดดล็อก ไม่โคซัดว่ะ มันลงสี่ห้าหกเอจี้ไม่ได้เลยแล้วอ่ะ โคตรเสียดายเลย จริงๆเราต้องลง ไอ้นี่ โอ้โห ลงไม่ได้เลยเลือดคิ้วไอ้เหี้ย ลงให้นี่มันทำลายก็แล้วกันนะ เพราะว่ามัน ยากแล้ว ยากแล้วถ้ามันมีตัวบัฟพลังต่อสู้พวกบูมาเวลไพริออนมาเนี่ยก็จบเลยแค่นั้นเอง กดยอมแพ้ easy อ่ะ ขาเน็ตครับ ปุ้ม เดดพูลเป็นสองนะครับ ฟึบฟึบ โอเค ไม่สามารถทำอะไรได้ ตูม เราเคลียร์การแล้ว อ่าไปจอดมาแล้ว เดมอนด้านทางนี้ แล้วก็ Rescue ครับ ต่อไปก็จะเป็น แพริออต แพริออตกับ กับ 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 ถ้ามิทีขึ้นก็ดีมาก นั่นแหละ เดท อืม บูมาเวลเหรอ เดี๋ยวคิดก่อน ถ้าในกรณีเราเล่นบูมาเวล ตรงนี้พลังต่อสู้จัดเหมือนเดิมก็คือ เจ็ด แต่ถ้าเล่นแพริออต อันนี้จะเป็น สาม แพริออตกับมิตตี้ไนท์ ซึ่งก็จะเป็น สิบสอง สิบสี่ อ่ะ ไม่กล้าการันตีสแนปด้วยครับ ตาท้ายด้วยนะ เพราะกลัวจะเล่นพวก ถ้าเป็นการแลกตัดลงสนามนั้นมัน มันก็หาอยู่นะ หรือว่าจะเอาหา หรือว่าเขาจะเล่นเอากาแล็กตัสลงฝาจริงๆอ่ะ อันนี้ก็จบเลยนะ แล้วเขาต้องลงใบเดียว ซึ่งผมมี นี่อยู่ ถึงสนามอื่นโดนทำลาย พวกนี้ก็ยังอยู่ แล้วก็เป็นสามเนี่ยนะ ก็ชนะอยู่ดีนะ เออ หรือว่าจะเล่นคอนเทนต์ มิทีก็ไม่ขึ้น ตอนนี้กำลังรีโหลดครับ กำลังคิดครับ เอาละครับ ไปครับ โอ้ลงขวาด้วยว่ะ ดีแล้วผมคิดถูกนะเนี่ย นะ ไปนานลงไปสิบเก้านะครับ อาร์เมอร์ไป เดดพูลชนะ เฮ้ย แค่นี้เอง คิดมากซะวะ เออ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วพบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นะ เอาไปเล่นกันได้นะ คอมโบตึงๆเงี้ย น่าจะชนะง่ายๆกว่า